รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Pattaya นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่ Awaycation นี่ก็มาบ่อยๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าติดค้างนิดนึง มาคราวที่แล้วเนี่ยเราตั้งใจจะมาพักโรงแรมนี้แหละ แต่ว่าเขาเต็มเพราะว่าเขามีไม่กี่ห้อง ก็เลยต้องไปพักเป็น Sister Hotel เขาที่อยู่ข้างหลังก็คือ Bayview วันนี้ได้พักแล้วค่ะว่างแล้ว Wave Hotel Pattaya ค่ะ ทิพยประกันภัย
สวัสดีครับพี่การ
อ้าวอ๋อง
เป็นไงครับยินดีต้อนรับอีกครั้งครับ
จำได้ไหมเนี่ยคนเนี้ยตอนเราไปพักที่เบวิวเขาก็ <laughs> ย้ายย้ายโรงแรมเหรอหรืออะไรยังไง
ก็ดูแล อ๋อดูแลทั้งสองที่ครับผมตรงนี้โรงแรมเวฟ Pattaya ก็จะเป็น sister hotel
อ๋อของเบว
กับที่โรงแรม W ใชิ่
วอ่าอ๋องก็เลยข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา
ครับผมเป็นในเครือเดียวกัน ใช่ดูแลทั้งสองที่ครับ
เมื่อกี้ก่อนเข้ามาเวฟเนี่ยพี่เห็นข้างหน้ามีกราฟฟิตี้ตรงข้างหน้าเลย
ครับ ใช่ครับผมเราได้รับเกียรติจากคุณอเล็กเฟสนะครับผมซึ่งเป็นกราฟฟิตี้ชื่อดังของเมืองไทย
อืม อืม อืม
นะครับผมในการที่มาพ่นให้
อ๋อ
นะครับผมก็จะเป็นตัวน้องมาดีเป็น signature ลายเซ็นของเขาเลย
ข้างหน้ามีรถ
เอ่ออันนี้จะเป็นรถ Cadillac ครับผมเป็นโมเดลจำลองจาก
อ่า
Cadillac ในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ชื่อ Cadillac วี สิบหก ครับ
แสดงว่าถ้าข้างหน้าเป็นแบบนี้ข้างในของสะสมต้องเพียบ
เยอะมากครับผมที่นี่ detail เยอะมาก
ตกลงเป็นโรงแรมหรือ museum
คล้ายๆกันด้วยความที่ว่าเราเป็น
อ๋อ
boutique hotel
อา
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละอย่างจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้กันไป
อืม นี่นี่นี่พูดก็พูดนะตั้งแต่เดินเข้ามานี่ขวัดแบบป้าบไปเนี้ย
<laughs>
เหมือน museum
ใช่ครับผม
ข้างหลังของเรานี่ตรงนี้เป็นเหมือนมีโรงถ่ายภาพยนตร์เหรอคะคุณไม่ไม่ใช่ใช่ไหม
เออเป็นเครื่องฉายหนังใช่ ฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเป็น
แบบเหมือนของสะสมอ๋อ
เป็นเครื่องฉายหนังใช่ครับผมก็ interior ทั้งหมดเนี่ยจะมาแรงบันดาลใจจากคุณน้อยครับผมคุณน้อยวงพลู
อืม
คุณกฤษดาสุโกศลแคปพอได้แนวคิดว่าอยากจะได้โรงแรมแนวไมอามี่ที่ Pattaya
อ๋อ อืม อืม
ท่านก็ลงมาดูด้วยตนเองเลยว่าแต่ละมุมควรจะวางอะไรอะไรตรงไหนแล้วท่านก็ไปหาของแต่ละอย่างมาเองครับก็เลย
อืม อืม ของแต่ละอย่างมาเองโอ้โห
ได้เป็นล็อบบี้แบบนี้ขึ้นมา
แต่เมื่อกี้สะดุดตรงคำว่าไมอามี่
ใช่ครับผม
แสดงว่าคอนเซปต์ที่นี่เขาแบบ เนรมิตให้โรงแรมเป็นเหมือน
ไมอามี่เซาท์บีช
โอ้โห
ใช่ครับ
นี่ก็เป็น
มุมนี้ก็จะเป็นเอ่อเครื่องเล่นเสียงครับผมเครื่องเล่นแผ่นไวนิลครับผมเป็นแผ่นเก่าเลยนะครับผมแล้วก็จะมี
อื ม อืมอืมอืม
เอ่อเทปคาสเซ็ตครับผมโดยที่ลูกค้าของเราก็สามารถจะมาเลือกฟังเพลงที่ชื่นชอบได้เลยระหว่างฟังก็สามารถจะนั่ง
โอ้ อืม ชิล
ชิลจิบชายามบ่ายดูพระอาทิตย์ตกดินได้ใช่
นั่งตรงนี้อ๋อเพราะว่า sunset ฝั่งนี
ถูกต้อ้งครับ
หน้าโรงแรมเลยจ้าอาจจะมีถนนคั่นแต่ว่าไม่เสียบรรยากาศแน่นอนนั่งตรงนี้
ใช่ ครับผมใช่
คนที่แบบเป็น collector อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ต้องชอบอะของเก่าของสะสมอะไรอย่างงี้ไงนี่มีอีกหลายมุมเลยเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูมุมอื่นกันต่อ โอ้ยมุมนี้ก็สวย
ครับผม
ถ่ายรูปได้หลายมุมเลยเนาะ
หลายมุมครับพี่
คือเหมือนแบบมีเต็มไปด้วยของสะสมอะไรอย่างนี้
ครับ
อ่ะไหนถามอ๋องดีกว่าว่าจุดเด่นของโรงแรมนี้เขาคือยังไง
เป็นเรื่องเรื่องของการตกแต่งครับผมการตกแต่งต่างๆเท่าที่เราดูมานะผมก็จะมีในส่วนของเรื่องออกจะเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะครับผมมีการใส่ใจในรายละเอียดต่างๆแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือเรื่องการบริการ
อืม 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 อืม
ที่นี่จะค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้าในทางเดียวกันก็มอบการบริการที่เป็นหรูหราตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม อื
ครับผมเขาเรียกว่า personalized service พนักงานทุกท่านจะคอยเอาใจใส่คอยดูแลลูกค้า
ม อืม
โดยที่ลูกค้าเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าอึดอัดกับการบริการนั้นเกินไป
อืม โอ้ยมุมนี้ก็สวย
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นห้องอาหารชื่อว่า Cadillac Cafe and Bar ครับก็เรามีรถ Cadillac อยู่ข้างหน้าห้องอาหารก็เลยต้องชื่อ
อื ม อ่ะ
Cadillac Cafe and Bar
แต่ไม่รู้แหละแต่มีจักรยงจักรยานแบบว่า decoration สวยงาม
<laughs> ออกจากโรงแรมไปก็ตรงข้ามโรงแรมก็เป็นชายหาดเลย
อ่า
ครับผม
ใครอยากจะนั่งชิลดู sunset อะไรอย่างนี้
ได้เลย
ก็ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูได้เลย
ครับผม ของเราอยู่ใกล้กับห้างเซ็นทรัล Pattaya ครับผมก็สามารถเดินออกไปได้แค่สองนาทีเองก็ถึงห้างเซ็นทรัลแล้ว
อยู่ทางนี้ เอาเรียกว่าอยู่ในพิกัดที่ใกล้กับทุกอย่างเลย
ใช่ครับผมอยู่ใจกลางเมืองอยู่เป็นเหมือนกับไข่แดงอยู่ใน
เออ Walking Street มีทุกวันไหม
Walking Street เปิดทุกวันแล้วครับผม
อ๋อ เห็นไหมเขาเปิดเย็นๆใช่ไหม
ใช่ครับผมเปิดเย็น
อ่ะก็ใครมาพักที่นี่ก็เดินเลาะชายหาด
ๆได้เลย
ไปเที่ยวได้ แล้วตอนนี้คึกคักเลยนะ Pattaya พูดเลย
ใช่ครับผม
เออ มุมนี้ก็ชิลอ่ะ
ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของเรามีชื่อด้วยนะครับชื่อว่าคาบาน่าบาร์
อ๋อ อุ้ยตายมีชื่อทุกที่เลย
ใช
อ๋อ เพ่ราะข้างหน้ามันเป็นบาร์ด้วย
ใช่ครับผม
แสดงว่าคนนอกเข้ามานั่ง drink ได้สิ
นั่งได้เลยครับผมตอนเย็นๆเราจะเปิดเป็น
อ่า
beach club ตรงด้านนี้ครับผม
อ๋อ ก็นั่งดู sunset ไปอะไรไป
ใช่ จิบไวน์ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยไปจิบเครื่องดื่ม
อ่า เพราะว่าข้างหน้ามันเป็นหาดไง ใช่ไหมสบายสบาย
ใช่
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเป็น facility ของโรงแรม
ใช่ครับผมแล้วก็ในส่วนของ
นะก็
Facility อื่นก็สามารถใช้ร่วมกันกับทางโรงแรมของ The Bayview ในเครือด้วยกันได้
อ๋อ เหมือนพี่อย่างเงี้ยจะไปใช้สระน้ำของอันนั้นได้
นะครับผม ก็ได้เหมือนกัน
Kids Club ของ Bayview เพราะว่า
ได้เหมือนกัน
Kids Club Bayview ดีมาก
ใช่ครับผม
เออ ดีมากอ่ะแล้วก็มีอะไรอีก
สุกี้วันเดอร์แลนด์ Fitness Center
อ๋อ ฟิตเนสฝั่ง Bayview ก็มี
ใช่
มีคาเฟ่
มีที่ Bayview เหมือนกันแต่ว่าที่นี่ก็มีเหมือนกัน
Bayview เหมือนกัน อ๋อ ที่นี่ก็มีเหมือนกัน อ๋อ ที่เราผ่านตรงเมื่อกี้
ใช่ครับผม ใช่เลยครับผมที่เราอาหารเช้า
อ่า ก็คือเป็น Sister Hotel เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ Facility ร่วมกันได้
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งนี้เราดูห้องของเวฟด้วย แล้วก็ขอแถมสำหรับใครที่เอ่อเผื่อแบบมาแล้วพักสองที่เลยอย่างนี้ แถมไปดูของ Bayview สักสองห้อง
ได้เลยครับผม
อ่า โอเคค่ะ
โอเคครับ
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี สิบสองถึงยี่สิบสอง พฤษภา ตุรกีริเวล่า ลุยฝั่งตะวันออกมุมที่หลายคนยังไม่เคยไป สิบหกถึงยี่สิบหก กรกฎาคม ทริปแกรนด์โปรตุเกส เก้าถึงยี่สิบสาม กันยา เที่ยว ห้า อุทยานแห่งชาติในอเมริกา ยี่สิบแปด กันยาถึง สิบเอ็ด ตุลา สัมผัสธรรมชาติที่หมู่เกาะแฟโร และประเทศไอซ์แลนด์ สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลา ดื่มด่ำสีสันของใบไม้เปลี่ยนสีที่แคนาดา เก้าถึงสิบเก้า ธันวา ไปสำรวจประเทศสุด exotic อย่างแอลจีเรีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สี่ เก้า สาม เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง ทิพยประกันภัย ดูบรรยากาศรวมๆของเวฟไปแล้ว เดี๋ยวให้อ๋องพาดูห้องของเวฟบ้างดีกว่าเนาะ
ครับผมห้อง
แต่ก่อน ก่อนจะไปดูห้องอ๋อง
ได้
นี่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 
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวคลาสสิกไมอามี่
อืม
ด้วยความคลาสสิกของธีมโรงแรมนะครับผมก็จะมีภาพบรรยากาศแบบคลาสสิกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ครับผม
อืม ไมอามี่บีชในสมัยก่อนอะไรเงี้ยเนาะอ่ะพูดถึงห้องของเวฟหน่อย
ใช่ ครับ
มีกี่ห้องอ๋อง
เอ่อห้องของเว็บมีทั้งหมด สิบแปด ห้องพักครับผมแบ่งเป็น สิบห้า ห้อง Sunset นะครับแล้วก็
อืม
สาม ห้อง Twilight Suite ครับ
อื
ใช่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง
ม
Sunset ก่อนนะครับ
อ่ะ sunset ก่อน อ่ะ ไปงั้นเราไปดูกัน
เชิญเลยครับ
อ่า
เชิญเลยครับ
โอ้
ห้องนี้ก็จะชื่อว่าห้อง Sunset นะครับผมคอนเซปต์ของห้องเนี้ยก็จะเป็นนอนไปด้วยแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วยตอนเย็น
อ่า นอนไปด้วย <laughs> ดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยจ้า
ๆชิลๆอะไรอย่างนี้
แต่ก่อนจะไปเห็นถึงข้างใน layout ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็น layout ที่แบบ
ครับ
modern modern หน่อยเนาะ ก็คือเข้ามาปุ๊บ
ใช่ครับผม
sink อยู่นี้เลย
ใช่จุดขายของที่ห้องเนี้ย
อืม
ก็คือในส่วนของโซนห้องน้ำเนี่ยแหละครับเพราะเนื่องจากว่าเขาจะแยกเป็นสี่ส่วนที่แยกกันเลยไม่ว่าจะเป็น
อ๋อเหรอ อ่า
twin sink ที่
อ่า
สมมุติว่าสองคนต้องการใช้ sink พร้อมกันก็ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ใช่อ่างอาบน้ำ
อืม อืม แยกไป อ่ะ เดี๋ยวเราเดินมาดู bathrobe
bathrobe แล้วก็มีเป็น rain shower ด้วยครับผมแล้วก็เป็น shower
อ่า
ก็จะมีอ่างอาบน้ำใหญ่มาก
bathtub เฉพาะ room type นี้นี่มี bathtub ทุกทุกห้องใช่ไหม
มีมี bathtub ทุกห้องครับผมของที่นี่
อ๋อ หมายถึง สิบแปด ห้องเนี่ย
ก็มีทุกห้อง
มี bathtub ทุกห้อง
ใช่
ไม่ค่อยเหมือนโรงแรมอื่นเนอะเข้ามาปึ้งปึ้งปึ้ง
ใช่
อันนี้ไม่ค่อยมีใครเอาห้องอาบน้ำไว้ตรงกลางอะ
ใช่ครับผม
ห้อง shower เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย และไอ้ตรงเนี้ยตีโปร่งเนี่ยไม่ค่อยเห็น
อ่า ใช่ครับผม
ตีโปร่งหมายถึงว่าคุณเดินเข้าฝั่งนู้นแล้วก็ไปหยิบ เอ้ย แขวนในนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ใช่ ก็ได้สามารถใช้ได้จากทั้งสองฝั่งเลยอะไรอย่างนี้โทนสีตัวนี้ของทั้งโรงแรมจะเป็นโทนสีเรียกว่า
อืมใช่
Tiffany Blue ครับผม
อื ม
ก็จะเป็นโทนสีที่ล้อไปกับตัวคอนเซปต์ของโรงแรมด้วยความเป็นไมอามี่เนาะแล้วก็ในส่วนของเตียงนอนนะครับผมก็จะเป็นเตียงนอนขนาดหกคูณหกจุดห้า
อืม อืม อืม
ฟุต เตียงนอนนี่ได้สมญานามว่าเตียงนอนดูดวิญญาณ คุณน้อยก็จะมา integrate ในส่วนของเรื่องตัวหัวเตียงนี้แล้วก็ภาพต่างๆ ที่อยู่ในห้องทั้งหมด
อืม
แล้วก็ทุกห้องของเราก็จะมองเห็นวิวทะเลครับผมเห็นอ่าว Pattaya ด้านหน้าเลย
อืม
มุมนี้ก็เป็นในส่วนของทีวีนะครับผมของเราเนี่ยจะเป็นสมาร์ททีวีเวลาลูกค้าเช็คอินเราจะใส่เป็นชื่อลูกค้าไว้อยู่บนทีวีได้เพื่อเป็นการ
จะ guest service จะ dining อะไรอย่างนี้ก็
ใช่ ทุกอย่างก็สามารถหาข้อมูลจากในนี้ได้เลย แล้วก็ที่ซ่อนอยู่ในนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นมินิบาร์
อืม มินิบาร์
นะครับผม
อืม
ในส่วนของกระจกตรงนี้เราก็จะใช้เป็นตัว double glass
อืม
คือเราตอนตอนที่เราคิดคอนเซ็ปต์เนี่ยเราก็concern ว่า เอ๊ะด้วยความที่ว่าตัวโรงแรมอยู่ติดกับถนนเลียบชายหาด
อืม อืม
จะมีเสียงจากถนนเลียบชายหาดเข้ามารบกวนลูกค้าเราไหม
อ๋อ เพราะมันก็ใกล้เหมือนกันเนาะ
เรา ใช่ครับผม เราก็เลยใช้เป็นกระจก double glass ซึ่งเวลาที่ปิดกระจกเนี่ย
ใกล้หาด อืม
เราก็จะไม่ได้ยินเสียงข้างใน
อืม อ่ะ อันนี้คือห้องอะไรนะ room type อะไรนะ
ชื่อห้องว่า Sunset ครับ
แต่เดี๋ยวมีอีก room type หนึ่ง
มีอีก room type หนึ่งชื่อว่าห้อง Twilight ครับผมได้เลยครับ
อ่า ห้องนี้นี่ room type อะไรนะอ๋อง
ห้องนี้จะชื่อว่า Twilight Two Bedroom Suite ครับผม ก็จะเป็น
Two bedroom
ใช่ครับผม
แปลว่าไม่ได้มีแค่ห้องนี้
จะมีห้องหนึ่งด้วย มีประตูเชื่อมหากัน
ซึ่งติดกัน
ใช
อ่า
่
ก็เหมาะ
เหมาะสำหรับ Family
เออ
ใช่ไหมฮะ
หรือว่าเพื่อนมาสอง สองบ้าน สองคู่
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่าด้านหน้าเราจะมีประตูอีกชั้นหนึ่งปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
หรืออะไรอย่างนี้ อืม ด้านหน้า layout อาจจะเหมือนกัน มีซิงค์ มีห้องน้ำ มีอะไรอย่างนี้ แต่ที่ไม่เหมือนนี่เลย ห้องนี้มีม่านมุ้งด้วยจ้า
ใช่ครับผม เตียงตัวนี้ครับผมจะเป็นใหญ่กว่า King Size Bed ก็คือตัวเนี้ยความกว้างอยู่ที่
อืม
เจ็ด ฟุต
อื
ซึ่งกว้างกว่าตัว
ม
King Size ทั่วไปที่อยู่ที่
อืม
หก ฟุตนะครับผม แล้วก็จะเป็นเตียงแบบสี่เสาแบบสไตล์แบบคลาสสิกในสมัยแต่ก่อนเป็นเตียงสี่เสา
อืม เออ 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 เออเออ
แล้วก็มีการตกแต่งด้วยผ้าอย่างเงี้ยครับผม
มีระเบียงเหมือนกันด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือตรงไอเนี้ย
มีระเบียงเหมือนกัน ใช่ อย่างห้องนี้จะเป็น
daybed
daybed ครับผม แล้วก็โต๊ะทำงานตรง
อืม
workspace เนี่ยจะกว้างกว่า
อืมแต่เดี๋ยวเราเดินดูไปดูห้องที่เชื่อมกันดีกว่า พอเราเดินเชื่อมมาฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง
ใช่ครับผม
เหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะก็ไม่เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนกันเลย
หัวเตียงไม่เหมือนอย่างน้อย
<laughs> ใช่ครับผม
เออ แล้วเตียงไซส์เล็กกว่าไหม
ตัวเองตัวนี้จะเล็กกว่าห้องห้องแรกครับผมตัวนี้อยู่ที่หกฟุต
อืม อืม คือตัวเนี้ยจะเหมือนกับห้องที่เราเห็นเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้กับห้อง Sunset เมื่อกี้ครับผม
Sunset แล้วห้องนี้ก็มีระเบียงอีกนะ เห็นปิดปิดม่านอยู่ต่างคนต่าง
มีระเบียงใช่ครับผม
มีระเบียงกัน
มีระเบียงทุกห้อง
เราก็วันนี้อ๋องพาเราดูสอง room type แต่อย่างที่บอกไปเนาะ ทริปนี้เนี่ยพิเศษค่ะสอง room type ของ Wave แล้วก็สอง room type ของ Bayview โอ้โหบรรยากาศข้างในนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าที่เวฟนี่บรรยากาศดีมากนี่อย่างข้างหลังเรานี้อ๋อง
ครับผมก็จะเป็น
การตกแต่งนี้แบบว่า
ใช่ คอนเซปต์ของการตกแต่งห้องอาหารของเราเนี่ยจะเน้นไปการเดินทางเพราะเนื่องจากว่าเรามี Cadillac อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับผมห้องอาหารเราชื่อว่า
อืม
Cadillac Cafe and Bar
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นจักรยาน
ทาง หมวกหมวกเขามีหมวก
ใช่ครับผมมีหมวกครับมี
มีกระเป๋าเดินทางอยู่ตรงโน้น
<laughs> ใช่ครับผม
จักรยานก็มีตรงนี้
ใช่
เออเป็นมูดการเดินทางจริงๆ
ครับผมแต่ว่าในการเดินทางเนี่ยถ้าเกิดว่าลองดูดีๆครับผมจะมีเรื่องการทำอาหารเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อขวดน้ำมันมะกอกอย่างนั้นนะครับผม
อ๋อ โอเค อ่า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 
แล้วก็จะเป็นอย่างกระเทียมอย่างเครื่องบดกาแฟอะไรอย่างเงี้ยผมเหมาะกับการไปแคมปิ้งได้อย่างตัวนี้ก็จะเป็น
อืม เป็นอีกอย่างหนึ่ง
เอ่อเซต afternoon tea นะครับผมหรือว่าเซตชุดน้ำชายามบ่ายนะครับผมในเซตนะครับผมก็จะมีทั้งอาหารคาวครับอาหารหวานแล้วก็เป็นผลไม้นะครับผม
อืม อืม ไม้
ครับ
มีชาด้วย
มีชาครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเอ่อรับเป็นกาแฟก็ได้เช่นกัน
อ่า มีทุกวันเลยสามารถ
มีทุกวันครับผมตั้งแต่เวลา
สามารถ
สิบสามนาฬิกาครับถึง
อืม
สิบเจ็ดนาฬิการาคาก็กำลังน่ารัก
เท่าไหร่เท่าไหร่น่ารัก
ห้าร้อยห้าสิบบาทเองครับ
ต้องจองก่อนล่วงหน้าไหม
เออจองก่อนล่วงหน้าก็ดีครับผมอาจจะแบบว่าบอกกับพนักงานตั้งแต่ตอนเช็คอินเลยก็ได้หรือว่าตอนเช้าก่อนจะออกไปข้างนอกเนี้ยก็บอกกับพนักงานไว้ก็ได้
อืม อืม อ่า เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนะคะโดยประมาณโดยประมาณ Awaycation ก็มาเช็คอินที่ The Bayview ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราก็มารีวิวอาหารด้วย มาที่เวฟก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเป็น Sister Hotel ดังนั้นเนี่ยจะมีอะไรที่เป็นเมนู signature ของที่นี่ที่เขาอยากจะแนะนำวันนี้เปลี่ยนไปแน่นอนมาดูกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่กับเชฟอำนาจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เรื่องอาหารการกินค่ะ คอนเซปต์ของที่นี่คือยังไงคะ
คอนเซปต์ของเรานะครับผมเป็นคอนเซปต์กับอ่าไมอามี่ชิค
อื
สบายสบายนะครับผมมีความสนุกสนานในตัว
ม อืม
มีความเป็นกันเองในตัวแต่ที่แน่ๆคือลืมไม่ได้คือความเป็นไทย
อืม
ต้องมีสอดแทรกเข้าไปด้วย
อืม
อาหารเราหลากหลาย อาหารก็จะมียุโรปมีอ่าเม็กซิกันอเมริกันเม็กซิกันเข้ามาด้วยนะครับผมตัวตัวนี้ก็จะเป็นของยุโรปครับผมเป็นซีซ่าสลัดครับผมเสิร์ฟด้วย
อา อา
smoked salmon แล้วก็อ่า crispy bacon นะครับผมต่อไปก็เป็นนาโชนะครับผม
อืม อืม
อ่าเป็นแป้งข้าวโพดทอดกรอบนะครับผมมีอะโวคาโดมี tomato salsa มีอกไก่นะครับผมแล้วก็ชีสนะครับผมถัดไปนะครับผมเป็น
อืม
chicken อ่า tortilla นะครับผมก็เป็นกลิ่นอายของเม็กซิกัน
อืม
ต่อมาก็เป็นพระรองพระรองของเราก็จะเป็น
อืม
lamb shank นะครับผมเราใช้เวลาตุ๋นสามชั่วโมง
อันนี้เป็นส่วนไหนของ ของแกะ
เป็นขาหลังครับผมซอสตัวนี้เป็น rosemary sauce ครับผมเป็น rosemary sauce
อ๋อ
พระเอกของเรามาที่นี่ต้องทานนะครับผมเป็นเบอร์เกอร์เราใช้เนื้อส่วนสันหลัง
อืม
เนื้อล้วนๆติดมันนิดหน่อยเอาเข้ามาใส่ มีฟัวกราข้างในมีชีส on top อีกทีนึงครับผม
อ๋อ มันก็เลยพิเศษตรงนี
ตอนนี้คือ มันก็เป็นพระเอกของเรา
้
สำหรับข้างบนนี้โอกาสพิเศษนะครับ
อืม อืม
ก็ช่วงจะเป็นเซตวาเลนไทน์
อ
เป็นวี
ืม
ไอ พี เป็น private สองท่านก็ได้เราจะสามารถจัดเซตให้ได้หมด
อืม อืม
แต่ที่แน่ๆเราก็มีประจำปีคืองานพลุ
ซึ่งเดือนพฤศจิกา
ใช่ครับผม
ต้องจอง
rooftop นี้ก็จะเต็มใช่ครับ
จองเซตดินเนอร์อะไรอย่างงี้แล้วแบบนั่งชมพลุ
ใช่ครับผม
จิบไวน์จิบเครื่องดื่มเย็นๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
แบบว่าโรแมนติกเลยเออแต่ว่าวันนี้ขอบคุณเชฟมากค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัยจ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้นเติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you Tip Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปีโทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ tipinsure ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัยเงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนดผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางตลอดทั้งปี หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนไป hiking ด้วยกันบนเทือกเขาแอลป์สามฝั่งทั้งสวิสอิตาลีและฝรั่งเศส ห้าถึงแปด กรกฎาคมขึ้นถ้ำนาคาถ้ำนาคีและน้ำตกกินรี สิบถึงสิบสี่ สิงหาไปดูแมนตาเรย์ที่ประเทศมาลดีฟ แปดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกาสัมผัสความอลังการของเทศกาลลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ หนึ่งถึงแปด ธันวาไปนอนอิกลูดูแสงเหนือกันที่แลปแลนด์ประเทศฟินแลนด์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ทิพยประกันภัย เดี๋ยวนี้เวลาเดินทางเนี่ยนะคะเราอยากจะ กินกาแฟที่รสชาติกลมกล่อมหอมๆเนี่ยสบายเลยค่ะเพราะว่าทุกทริปเวลาเราไปไหนเนี่ยเราพกอันนี้ไปด้วย เอ บี Coffee ค่ะเป็นกาแฟอาราบิก้าที่ไม่มีน้ำตาลค่ะแถมในซองนี้นะคะมีวัตถุดิบเกรดพรีเมียมมากกว่า สามสิบ ชนิดเช่นว่ารังนกแท้จากไต้หวันคอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่นและยังมีวัตถุดิบที่แบบโอ้โหเลอค่าอีกมากมายที่ช่วยบำรุงพวกข้อต่อกระดูกผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่เลยรวมอยู่ในนี้หมดเลยค่ะพูดเลยว่าไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เอ บี Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ กลับมาเจอเชฟอีกรอบหนึ
สวัสดีครับผม
่ งค่ะอ่ะ
ครับพี่การมื้อเช้าเราก็อารมณ์จะประมาณนี้นะครับผมเราต้องเจอ
อลังมากเลยอ่ะ อืม
step แรกคือรอยยิ้มบนจานจานแรกเลย fried egg ham bacon sausage นะครับผมตัวพิเศษคือ Sausage เราจะใช้ Italian sausage นะครับผม
อืม อืม อื
เป็นตัวเป็น
ม
signature ของเรา ตัวที่สอง
อ่า
farmer sausage นะครับผมตัวนี้จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
แต่รสชาติแน่นมาก แน่นมาก
อืมอ๋อมันชิ้นใหญ่ขึ้นมา
ชิ้นใหญ่ขึ้นมานะ
ข้างล่างเป็นขนมปัง
ครับผมเป็น duck bread ครับผม
อืมอืม
ราดอาด้วย ratatouille sauce ถัดมาครับผม spicy prawn นะครับผมกับตัวนี้ก็จะเป็น
นี่ อืม
poached egg แล้วก็
คืออันนี้
ใช่ครับผม
อ๋อมันจะมีกุ้งอยู่ข้างบนเราไม่ค่อยเห็นมื้อเช้าที่จะมีกุ้งอยู่แบบอะไรอย่างนี้นะ
เป็นก็ อ่านิดนึงกลิ่นไอทะเลนิดนึงครับผมก็จะเป็นตัวนี้
อ่า อ่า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 
ถัดมาตัวนี้แขกก็ชอบมากผมเป็นเซตนะครับผมก็จะเป็น
อืม อืม
grilled salmon แล้วก็มิโซะซุปอารมณ์เช้าๆซดอะไรร้อนๆ
อืม
ตื่นเลยครับผม ถัดไป
อ่ะ
egg benedict ครับผมตัวนี้ก็เป็นคลาสสิกเลยนะครับผม
โอ้โห อันนั้นก็แบบ อ่ะยังไม่หมดนี่
ยังไม่หมดถัดมาครับผม
ข้างหน้า
beef tenderloin ครับเนื้อสันในโคขุนอย่างดีเลยครับผม top ด้วยซอสเห็ดนะครับผมตัวเนื้อมันจะนุ่ม
อืม อืม
จุยซี่ข้างในมันก็จะเยอะแต่ถามว่าอารมณ์ทานสเต็กมื้อเช้าเลยเหรอได้เหรอเคยมีคนถามผมเขาบอก
อื ม อืม
ลองก่อนครับ
อืม
ลองแล้วคุณจะติดใจแล้วคุณจะชอบ คุณมาทีไรคุณต้องต้องมีตัวนี้บนโต๊ะถัดมา
อ่า อ่าโอ้แต่อันนี้หน้าตาดีจริงๆอันนี้
เอาใจสาวๆหน่อยนิดนึง
อ่า
สาวๆอยากเจอดอกไม้ยามเช้านี่เลยครับ smoked salmon
อ่า แซลมอนมาเลยจ้า
ครับผมรูปดอกกุหลาบนะครับผมให้สาวๆตอนเช้า
อืม ไอ้นี่มันเหมือนบาเกลใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นขนมปังบาเกียวครับผมแต่ขาดไม่ได้นะครับผมของหวานแพนเค้กของเรา
อืม อ่า เออ อืม อ่านี่
เราตีใหม่ทุกวันเราทำเองของเราทำเองไม่ไม่ใช่ของสำเร็จรูป
ทำเอ งมีอันนี้ยังไม่หมดมีสลัดมีขนมอืม
อ่าสลัดสาวๆเบาๆครับผมไม่หนักมาก
อืม
ตัวสลัดเราก็จะมีเสิร์ฟทุกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องบางทีต้องจบที่ผลไม้จริงนะพี่
อืม
เมื่อเช้า
แต่แบบว่าอย่าลืมสั่งกาแฟเวฟด้วยนะคะ
<laughs> กาแฟที่นี่
กาแฟเวฟ อืม
หอมจับใจเอาเลยครับพี่
อ่า ขอบคุณเชฟมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม enjoy ครับผม
มาถึงแล้วหนึ่งใน room type ที่อยากนำเสนอรีวิวก่อนนะ ที่ผ่านมาที่เราเคยมาเบวิวแล้วพาไปดูแล้วมีโมร็อกโก
โมร็อกโกครับซาฟารี
ซาฟาร
แล้วก็ลายคราม
ี ดังนั้นเนี่ยเขายังเหลือเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คือห้องนี้ค่ะ
ห้องนี้จะชื่อว่าห้อง Carnival ก็จะมีการเล่นสีสันที่สดใสครับผมตามความสนุกสนานเนอะตามชื่อธีมของเขา
อืม อืม ขอดูห้องนอนก่อน
ได้ครับผมเชิญเลยครับ
เพราะว่าเข้ามาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองฟากเลยสองโซนเลย
ใช่
เป็นห้องยาวๆเลยพื้นที่เยอะมากอ่ะไปอ๋อง
เชิญเลยครับ
ข้างหน้านี่ก็เป็นไอ้นี่เลยเหรออ๋องเป็นตู้แบบเขาเรียกอะไรนะ
เป็นตู้เสื้อผ้าครับผมสองตู้ใช
ตู้เสื้อผ้า อ่า
่
อ๋อ เป็น bathrobe อะไรพวกนี้ร่มนะ
ครับ
slipper
ใช่ครับ
ต่างๆนานา safety box อะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ ไอ้ตรงระหว่างประตูคือมีประตูคั่นที่แบบเหมือนเป็น partition อะไรอย่างนี้ได้เลย carnival จริงๆสีสัน
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผมก็จะมีสีแดงครับผมในการที่จะดึงดูดสายตา
อืม ไม่ได้ใช้คำว่าสวยอ่ะ มันฉูดฉาดดีเออ
น่าใช่ครับผม
มันล้อไปกันหมดเลยม่านเมินอะไรเงี้ยเนาะ อ่านี่หัวเตียง เป็นแบบว่าเด็กๆต้องชอบเนาะ
ใช่ครับผมเด็กๆก็ชอบเหมือนกันครับผมเพราะว่าเขาก็มี
อืม
ของเล่นมีอะไรอย่างนี้มีตัวหมากรุกมีอะไรอย่างนี้
เออ แล้วไม่จบนะ พอพอว่าห้องเป็น carnival ปุ๊บ
ตัวหมอนอิงก็จะล้อไปกับตัวห้องตัวธีมห้องเหมือนกัน
ก็จะมีตรงนั้นเป็น
เป็น daybed ครับผมใช่
daybed ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะฝั่งนี้หมายถึงตัวห้องอะความที่มันเป็นแนวยาวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วฝั่งนี้ตีเปิดโล่งก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย
ใช่ครับผม ใช่เลยครับผม
แต่ถ้าหากว่าอยากดูพระอาทิตย์ตก
ก็จะเป็น
ห้องรับแขก
ฝั่งห้องรับแขก
อ๋อห้องน้ำก็ เท่ากับห้องเกือบทุกๆห้องนะแต่ว่า
ใช่ครับผมจะเป็นแบบ walk in shower เปิดได้ครับผม
ตรงนี้เปิดได้เหรออ๋อง
ก็จะเปิดมาทักทายกับคนที่นอนอยู่ได้ ครับทางฝั่งห้องนั่งเล่นเองก็จะเอ่อของตกแต่งต่างๆก็จะล้อไปกับธีมของห้องครับผมก็ด้วยความที่ว่าห้องเป็นธีม
อืม
carnival เป็นแบบว่าความสนุกสนานของเด็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมเทศกาลต่างๆ
อืม นี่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 มุมนี้มุมนี้ นี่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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งของต่างก็จะเป็นสิ่งของที่เราพบเจอได้ในงานเทศกาล
ตามสวนสนุกตามอะไรแบบสวนสนุกเด็กตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะห้องฝั่งนี้เห็นนี่นะคะถ้านั่งอยู่ชิลก็เห็น
ใช่
sunset ได้หรือจะนั่งยังทำงงทำงานนี่มาตรงนี้ได้
มีอีกห้องหนึ่งครับผมที่จะอยากจะนำเสนอเป็นห้องชื่อว่าสยามสวีทครับผม
สยามสวีทเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ ได้เลยครับผมเชิญนะครับ
อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งที่อ๋องพามาดู
ครับผมห้องนี้ชื่อว่าสยามสวีทครับคอนเซปต์ของห้องนี้ทุกอย่างก็จะเน้นความเป็นไทยครับผมไม่ว่าจะเป็นผ้าที่ตกแต่งต่างๆเป็นผ้าไหมไทยอะไรอย่างนี้
ขอบขอบนี่เป็นผ้าไหมไทยแล้วก็โทนสีม่วง
ถูกต้องครับผมโทนสีม่วงโทนสีโรงแรมเลย
โทนสีม่วงเออดูจาก ดูจากหัวเตียงดูจากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เป็นไทยแต่ไม่ได้เก่าแต่ว่าเป็นความเอกลักษณ์อะไรของไทยไว้
อื มชอบเลยมีเครื่องดื่มตรงนี้วางอยู่
ใช่ มีกาแฟชงกาแฟกินได้เลย
เอ อ เออพอเขาไทยเขาไทยทั้งทั้งยวงจริงๆนะ
ไทยหมดเลย ใช่
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านไทยมูดแบบบ้านไทยเก่าๆที่แบบมีเก้าอี้เอออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมอยู่แบบใต้ใต้โต๊ะใต้ถุนอะไรอย่างนี้เออ
ของตกแต่งนี่หรือภาพเขียนบนนี้
ใช่
เนี่ย
ภาพเขียนใช่
ก็จะมีแบบหมอนเหมือนอะไรเงี้ยเนาะดูแลดูไทยแต่จุดเด่นอย่างหนึ่งนะที่เราชอบอะ ถ้าสมมติคนชอบดู sunset อะ เบื่อแบบสมมติอยู่หลายวันไม่ต้องไปหน้าหาดนะนี่อ๋องถ้าเป็นพี่พี่จะนั่งตรงนี้
อ่า
แล้วก็ชิลดู sunset ไป
ใช่ครับผม
อะไรไปอะไรอย่างนี้เออนี่เห็นไหมมุมนี้ชิลเลยเนี่ยแต่ถ้าใครว่าเอออยากจะสูดอากาศนอกระเบียงไปได้ออกไปสูดอากาศนอกระเบียงได้ ห้องนี้เป็นสองห้องแถมมาค่ะของเบวิวเนื่องจากเบวิวมี room type เยอะมากนี่ยังไม่หมดนะเอาจริงๆยังมีเชียงของ
เออยังมีบ้านเชียงครับ <laughs> ชาวชาวข่าวใช่
เออบ้านเชียงกับชาวเขา ยังมีอีกแล้วก็ห้อง standard ที่แบบเป็นสีสีอ่ะ
ใช่ครับผมเป็นห้อง deluxe sea view ต่าง
สวยม าก ใช่ deluxe sea view แต่หลักๆของทริปนี้เนี่ยของ episode นี้เนี่ยเรามารีวิวที่เวฟนู่นเห็นไหมเวฟอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นห้องของเวฟด้วยแล้วก็แถมห้องของเบวิวหวังว่าจะมีทางเลือกนะคะสำหรับทุกคนเผื่อมาแล้วเวฟเต็มอย่าเพิ่งกลับให้ตีรถมาเบวิวก่อนเบวิวมีหลาย
ๆใช่ ใช่ครับผม
room type มาก ว้าวจริงๆค่ะที่ Wave Hotel Pattaya นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะสำหรับคนที่จะมา Pattaya แล้วรู้สึกว่าอยากจะมองหาโรงแรมที่ขนาดแบบกระทัดรัดมาก สิบแปด ห้องเอง แต่เป็น สิบแปด ห้องที่แบบว่าเลอค่าน่าพักทุกห้องเห็นวิวทะเลเห็น sunset มี bathtub อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยตัวห้องนี่แทบไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะว่าน่าพักมาก จริงๆอ่ะถ้าใครขับรถผ่านตรง Pattaya เนี่ยจะเห็นเลยแบบตึกสีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะใครเคยไปแถวไมอามี่เนี่ยจะรู้ดีว่าแบบเฮ้ย mood มันได้เลยอ่ะไมอามี่จะเป็นอย่างนี้เลยมีถนนคั่นตรงกลางมีหาดแล้วก็พวกฝั่งโรงแรมร้านอาหารจะอยู่ฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเลยคล้ายๆกันเลย mood เดียวกันผลักประตูเข้ามาก็จะยิ่งรู้เลยว่าโอ้เขาแบบทุ่มเทกับการตกแต่งมากที่นี่เนี่ยคุณน้อยวงพลูเนาะเป็นคนที่เอาของสะสมมาตกแต่งโรงแรมทั้งภาพเขียนทั้งเฟอร์นิเจอร์ของเก่าเรียกว่าคนชอบของสะสมอะไรพวกนี้เนาะจะแบบว่าสนุกสนานมากอาจจะเป็นโรงแรมที่ไม่ใหญ่แต่พูดเลยว่าข้างในเนี้ยน่ารักทุกมุมเลยค่ะมีมุมแบบถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เยอะมากๆแล้วก็ใครที่มานะคะสามารถอย่างที่บอกไปใช้ Facility ต่างๆของทาง Bayview ก็ได้เพราะว่าเขาเป็นโรงแรมในกลุ่มสุโกศล Hotel เหมือนกันเป็น Sister Hotel ซึ่งอยู่อยู่แบบรั้วติดกันเลยจะเดินไปใช้ฟิตเนสจะเดินไปใช้ Kids Club อะไรอย่างนี้ของเขาอย่างเงี้ยได้เหมือนกันเลยค่ะแล้วก็ที่นี่เนาะมาจะชิมอาหารค่ำที่นี่ก็สามารถให้เขาจัดได้บน rooftop หรือว่าจะ afternoon tea ก็สบายๆเลยค่ะที่นี่เนาะก็เชิญชวนให้มากันเพราะว่าไม่เสียชื่อแน่นอนโรงแรมในกลุ่มสุโกศล Hotel ค่ะ อย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ